สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโกช้างหลังวังนะครับจะพามาดูฟุตบอลซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กนะครับ คู่ระหว่างอาอูดนะครับปะทะกับแรนเดอร์นะครับเตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ เกมนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับอาอูดก็ได้เปรียบทุกด้านนะครับถึงแม้เกมนี้จะมีตัวผู้เล่นติดโทษแบนนะครับแต่ด้วยขุมกำลังพร้อมทุกคนนะครับส่งผลให้เกมนี้ไม่มีข้อบกพร่องเลยนะครับ แถมได้กลับมาลงสนามหวดแข้งในบ้านแม้จะไร้คนดูก็ตามนะครับแต่วัดจากสถิติ4นัดหลังสุดนะครับที่แข่งในบ้านตัวเองนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับโกช้างจึงมั่นใจนะครับว่าเกมนี้นะครับพร้อมประเดินเก็บ3แต้มแน่นอนนะครับ ส่วนทาง แรนเดอร์นะครับคงต้องใช้เกมนี้เป็นตัวดึงฟอร์มเก่งออกมาให้ได้นะครับหลังก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มได้ไม่เอาอ่าวเลยละครับ แต่เหมือนจะเป็นงานยากนะครับเพราะว่าผลงานนอกบ้านยังคงห่วยแตกนะครับ ซึ่งโกช้างเชื่อว่าถ้าแมตช์นี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเตรียมแพ้กลับไปได้เลยแน่นอนครับ โกช้างว่ากับราคาที่เปิดมาให้อาอูดต่อปปนะครับแม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงไปหน่อยนะครับแต่วัดจากผลงานหน้าเสือนะครับถือว่าสมควรเข้าข้างบอลต่อ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยละครับเอาละครับโกช้างฟันธงครับอยู่อาอูดชุดไม่อยู่ครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง